ภาษาเหนือเนี่ยครับ มีลักษณะแตกต่างจากภาษาอื่นจริงๆนะครับ คือพูดแล้วเนี่ยภาคอื่น ไม่รู้เลยมีหลายศัพท์มาก วันนี้ถ้าใครไปภาคเหนือ ได้ยินคำว่าอ่วย อ่วยนะครับอไม้เอกวยอยักษ์เนี่ยครับอ่วย อูอีนี่อ่วยขนาดบานี่อ่วยขนาด แปลได้หลายคำมากครับอ่วยนี่แปลว่าสกปรกก็ได้ครับ คือทำอะไรสกปรกจังเลยอ่ะนายคนนี้สกปรกจัง แต่มักจะไม่ใช้ว่าเมืองนี้อ่วย ข้าเป็นสกปรกนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อ่วยนี่ส่วนใหญ่จะเป็น ทำอะไรเฟอะฟะเลอะละทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โห ปล่อยให้ เศษอาหารตกค้างตรงโน้นตรงนี้อะไรต่างๆทำนองเนี่ยพอกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชุงชามต่างๆวางกองอยู่ตรงนั้นแหละไม่ลงไม่ล้างครับคนเนี้ย นิสัยอ่วยคือนิสัยสกปรกมากครับอ่วยซะจริงๆเลยเนี่ย บางทีก็บอกว่าโอ้ย โอยแต้โอยว่าหมายถึงว่าสกปรกจริงๆเลยคนคนนี้ครับ สกปรกมากเลย แต่บางทีคำว่าอ่วยเนี่ยครับ ก็แปลว่า กินอะไรไปเรื่อยครับเช่นเราเป็นเบาหวานเราเป็นความดันเราเป็นโน่นเป็นนี่แต่ ไม่เลือกที่กินนะครับไม่กินตามที่หมอสั่งเขาก็เรียกว่ากินอ่วยอะ คือกินไปเรื่อยอะครับไม่เลือกอาหารอะไรเลย อ่วยนี่มักจะเป็นความหมายที่ไม่ดีนะครับ และอ่วยยังแปลว่าไม่ประหยัดอีกด้วยครับ เช่นโอ้ยคนคนนี้ใจเงินอวยเปิงมันจนแต่ลู เนี่ยคนคนนี้ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยมากเลยครับสมแล้วที่จนว่าอย่างนั้น อวยนี่ยังแปลว่าสุรุ่ยสุร่ายที่ผมพูดเมื่อกี้ครับโอ้มีความหมายเยอะเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่คือความหมายของมันก็คือว่าสกปรกรกรุงรัง นิสัยที่ ทำตัวแบบไม่ประหยัดมัธยัสถ์ก็ได้ครับส่วนใหญ่เป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีครับ อวยยังย้างอันนี้เขาเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า คนบางทีเนี่ยโอ้ยมันสกปรกจังเลย เหมือนคนป่าคนเขาอะไรทำนองเนี่ยครับอวยแต้ แต่ระวังนะครับเศรษฐกิจแบบนี้ อย่าใช้เงินอ่วยนะครับ ต้อง อย่า อวยเงิน ก็แปลว่าอย่าสุรุ่ยสุร่ายในการใช้เงินครับ และก็จิตใจของเราต้องไม่อวยด้วยครับคือจิตใจสกปรกนั่นเองครับ อวยมีความหมายเยอะอย่างนี้แหละครับ